สำหรับวัดป่าเลไลยวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ริมถนนมาลัยแมน ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 101 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางกันประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง และข้างหน้าที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับ นั่นคือวิหารของวัดป่าเลไลที่ภายในประดิษฐานองค์หลวงพ่อโตปางป่าเลไลซึ่งเป็นพระพุทธรูปโบราณ ที่ถือกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสุพรรณบุรีกันเลยนะครับ และมีคำกล่าวที่ว่าหากใครมาเที่ยวสุพรรณบุรีแล้วไม่ได้มาไหว้สักการะขอพรหลวงพ่อโต หรือไม่ได้มาเที่ยวที่วัดป่าเลไลแห่งนี้ ก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองสุพรรณบุรีกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังประวัติเกี่ยวกับวัดป่าเลไลกันสักหน่อยนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ กล่าวว่าวัดป่าเลไลเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวสุพรรณบุรี โดยมีอายุประมาณ 1,200 ปี ซึ่งชาวบ้านจะเรียกทั่วไปว่าวัดป่า วัดแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดวรวิหาร ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ 82 ไร่ 1 งาน โดยมีโบราณสถานอันเป็นประธานของวัดคือ พระพุทธรูปปางป่าเลไลซึ่งเรียกกันว่าหลวงพ่อวัดป่าเลไล